สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับ ทักทายกันเหมือนเดิมนะฮะกับคลิปประจำวันนะครับ ใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ รบกวนเลยนะครับ รบกวนเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะฮะสำหรับแอดไลน์ at go แปดแปดแปดนะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข่าวสารจากผมโดยตรงมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มกำลังคุยกันอย่างเมามันเลยนะครับแนะนำให้เข้ามาเป็นเพื่อนกันมาใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมมารับข่าวสารจากผมโดยตรงเลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับนอกจากจะได้รับข่าวสารแล้วยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ร่วมกันอยู่เสมอๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรผมจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมนำข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสนอมาเสนอกันอีกแล้วนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าต่อจากในดีลของราฟาเอลวารานนะฮะแต่ผมจะมาพูดถึงการทำงานของผู้อำนวยการคนใหม่นะครับที่เพิ่งจะแต่งตั้งกันไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนั่นก็คือจอห์นเมอร์เทอร์นั่นเองอย่างที่เราทราบกันนะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้สอง big deal แล้วนะครับนั่นก็คือเจดอนซานโชแล้วก็ราฟาเอลวารานนั่นเองนะครับเอ่อคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะหลายๆคนบอกว่าการมีผู้อำนวยการกีฬาเข้ามาแบบนี้มันทำให้ทุกอย่างมันดูทำงานได้ราบรื่น smooth นะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับมีแค่ ดีลของราฟาเอลวารานเนี่ยที่ทำให้จอห์นเมอร์เทอร์ได้โชว์ศักยภาพแบบเต็มที่เต็มกำลังนั่นเองนะครับเพราะว่าในดีลของเจดอนซานโชนะครับมันมันมันเป็นงานที่ต่อเนื่องมาจากของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดแกเป็นคนดีลมาตั้งแต่โอ้โหปีที่แล้วนะครับคุยกับทางฮันโจฮิมวัตเคอร์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับคุยเรื่องค่าตัวไม่ลงดีลมันซับซ้อนนะครับก็เลยทำให้กว่าจะเช็คบิลได้เนี่ยต้องรอถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีลของซานโชเนี่ยยังเป็นยังเป็นผลงานชิ้น masterpiece ของเอ็ดวูดเวิร์ดอยู่อ่าจอห์นเมอร์เทอร์ก็มีบทบาทนะฮะแต่ว่ามันมันก็อาจจะไม่ได้เต็มตัวเท่าไหร่นะครับแต่ดีลของราฟาเอลวารานนี่ต้องชื่นชมนะครับว่าทำงานได้รวดเร็วและผมผมผมบอกได้เลยนะครับว่าค่าตัว สามสิบแปด ล้าน สามสิบแปดจุดห้า ล้านที่ได้มาเนี่ยโอ้โหต้องถือว่าถูกมากนะครับสำหรับสำหรับปราการหลังระดับ world class ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วแทบจะทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับเท่าที่นักเตะสโมสรคนหนึ่งจะสอยมาได้นะครับโอ้โหนี่คือผลงานชิ้นโบแดงของจอห์นเมอร์เทอร์ครับและหลังจากนี้ครับผมเชื่อว่ายังไม่จบนะครับได้ความมั่นใจไปมากโขแล้วนะครับจากดีลของราฟาเอลวารานนะฮะต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจอห์นเมอร์เทอร์จะพาแมนยูไนเต็ดไปเช็คบิลใครอีกครับตอนนี้ที่พัวพันกันอยู่นะครับก็คือรายของชูสกุนเด้ ข่าวเริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับต้องให้ติดตามนะฮะอย่าประมาทไม่ได้นะครับสำหรับการเดินหน้าของจอห์นเมอร์เทอร์ที่ตอนนี้กำลัง smooth และเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ